สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณมัคควัฒน์แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ชื่อมาควัตนะครับ เป็น HR ของบริษัท Heritage Plan International ครับ
ครับผม
ครับ
บริษัททำธุรกิจเกี่ยวกับขนส่งสินค้าทางอากาศเป็นหลักครับ
วันนี้ตำแหน่งงานที่จะมา challenge กับเราเป็นตำแหน่งด้านไหนครับ
เป็นตำแหน่ง Cargo Reservation Staff ครับ
ครับ
Cargo Reservation ใช่ไหมฮะ
โอเค Cargo Reservation
Staff ครับ ใช่ครับ
ครับ Cargo Rep
อันนี้ต้องให้คุณมัคควัฒน์อธิบายเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าถือว่าเป็นตำแหน่งเฉพาะนิดนึงด้วยนะครับทำอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือจะหาพื้นที่ระวางในการขนส่งสินค้าทางอากาศเป็นหลักครับอือฮึหาพื้นที่ในเครื่องบินเพื่อจะนำสินค้าส่งไปยังจุดหมายปลายทาง อารมณ์เหมือน Booking อะครับ
อ๋อ ครับ
โอเคแล้วอันเนี้ยพอเราพิมพ์ชื่อไปตรงๆอาจจะเจอไม่เยอะนะครับทีนี้
ครับ
ครับ
ผมไม่แน่ใจคุณมัคควัฒน์มีชื่ออื่นที่เขาใช้กันด้วยไหมในตลาด
มี Booking ครับ
Booking
ครับผมแล้วก็ Airfreight
Book
Air Freight
Air Freight โอเค Booking แล้วก็
ครับผม
Air Freight นะเดี๋ยวทีมงานลองเป็นสองชื่อนะครับคอมมาตัว
ครับ
Air Freight ไปด้วยถ้า Air Freight นี้จะคุ้นหูกัน
ครับ เป็น Air Freight อย่างเดียวใช่ไหมครับ ไม่ได้เป็นพวก
ใช่ครับ
Freight อะไรพวกนั้นนะ
ไม่ครับเป็นแค่ Airfreight อย่างเดียว
ครับผม
Air Freight ทีมงานอาจจะกันเหนียวเดี๋ยวลองเป็นเว้นวรรคไปด้วยก็ได้ครับ
Air Freight ครับ
เดี๋ยวลองเว้น Air วรรค Freight ด้วยเผื่อไว้แล้วก็ทีนี้เนี่ยถ้าในส่วนของ keyword keyword ผมแนะนำใส่ cargo reservation ทับไปด้วยนะครับถ้าเป็นตำแหน่งอื่นไม่ต้องนะฮะถ้าหาเซลล์ไม่ต้องไปใส่ซ้ำนะแต่นี้เป็นชื่อเฉพาะผมแนะนำใส่ซ้ำไปด้วยแล้วก็
ครับ
keyword คุณมัคควัฒน์มีเขาเรียกว่าพวกเนื้องานหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรที่เป็นเฉพาะเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปด้วย
ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้กันเป็นพวก Booking อย่างเดียวเลยครับ
Booking ครับ
Booking
ใช่ครับ
แต่ Booking ผม
Reservation Agent อะไรเงี้ยได้ไหมฮะ
ไปเจอ
ได้ครับเป็น agent ก็ได้ครับ
Agent ได้
reservation agent ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
reservation agent เดี๋ยวเพิ่มในชื่อตำแหน่งครับทีมงาน reservation agent นะฮะ
ครับ
แต่ของผมต้องเป็นทางด้าน cargo อย่างเดียวนะครับถ้าเป็น reservation ธรรมดามันจะเป็นการ
Cargo เท่านั้นครับ
book เกี่ยวกับพวกแบบตั๋วเครื่องบิน
จองตั๋วจอง
ใช่
ครับ
ใช่ทีนี้ต้องเพิ่ม cargo เฉยๆไปที่ keyword ใช่ครับอ่าโอเคแล้วก็ผมว่า
ครับไปที่ keyword ครับ
keyword เราจะไม่อยากใส่ที่มันเป็น booking เฉยๆเพราะมันจะหลุดนะครับผม
ครับ
ครับ
ว่า cargo cargo booking อ่า cargo booking ได้อยู่ถ้าเป็นภาษาไทยแล้วคุณมควัฒน์เขาจะใช้คำว่าอะไรกันไหมฮะมีชื่อเฉพาะไหมครับ
ครับ
ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นขนส่งสินค้าทางอากาศครับ
ขนส่งสินค้าทางอากาศโอเค
ครับ
ครับ
เดี๋ยวทีมงานลองเป็นขนส่งสินค้าทางอากาศนะครับแล้วก็ cargo แบบทับศัพท์ cargo แบบทับศัพท์จะอยู่ด้านล่างเดี๋ยวเรา
ครับ
ครับ
จิ้มเพิ่มไปด้วยอ่าโอเคผมว่าประมาณนี้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวลุ้นผลลัพธ์กัน
ครับ ผลลัพธ์ก่อนครับ
ได้ครับ
นะฮะจริงๆตำแหน่งนี้ถือว่าดีมากครั้งแรกนะครับนี่เรา search กันมาเกือบสองร้อยตำแหน่งแล้วนี่ครั้งแรกที่มาในส่วนนี้อ่ะอย่างคนนี้
ยังยังไม่เคยเจอนะ ครับ สี่ร้อยกว่าเรซูเม่ครับ เดี๋ยวมาดูก่อน
คนนี้จับ Air Freight เดี๋ยวผมดูให้นิดนึงนะครับ เป็น Team Lead Customer Service Air Freight โอเค
ครับ
Booking แต่จะเป็น Booking Flight เดี๋ยวผมดูให้นิดนึง มีเรื่อง Cargo แต่จะเป็น Issue Report นะครับ Missing Cargo แต่คนนี้อาจจะเป็น
ครับ
Level Team Lead
ถูกแล้ว แต่ตำแหน่งที่หาเป็น
แต่
level staff ใช่ไหมฮะ เป็น junior
ใช่ครับเป็น staff ครับ
ต้องมีประสบการณ์อย่างน้อยเท่าไหร่ไหมครับ
อย่างคนที่สอง
มีกำหนดไหม
อายุงานก็ขอเป็นหนึ่งปีขึ้นครับ
อ๋อ ถ้า junior ก็หนึ่ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองดูนิดนึงแต่อย่างคนที่สองขึ้นมาอย่างนี้คุณมาควัตตรงไหมฮะ
เดี๋ยวดูคุณก่อน
ตรงครับตรง
Airport Officer ครับ
Basic Air Cargo Tariff อะไรอย่างนี้นะฮะโอเค
ครับตรงครับ
หรืออย่างคนที่สาม Assistant Air Freight
อ๋อประสบการณ์สองปี ด้วย ครับ
keyword ก็จะดูเรื่อง Air Cargo นะครับ
โอเค
โอเค
ครับ
Air Freight Booking
อัน
ครับ
ขอโทษนะครับอันนี้เราสามารถกรองได้ไหมว่าอาจจะเอาเป็นแค่เป็น staff อย่างเดียวไม่เอาพวก
ได้
supervisor ไม่เอา manager ครับ
ได้ แต่ผมจะแนะนำเป็นแบบนี้คือจะให้แนะนำกรองตัดด้วยเงินเดือน
ได้ครับ ใช่ฮะ
อืมได้ครับ
คุณมัควัฒน์ตั้ง range แบบสูงสุดมาให้ผมเลยก็ได้ครับ
ครับ
จะได้เอา
range สูงสุด
ไม่เกิน
ยี่สิบห้า เค ครับ
ยี่สิบห้าเค
ครับผม
โอเคครับโอเค เดี๋ยวลองดูผลลัพธ์อันนี้ผม
อันนี้เป็นวิธีการหนึ่งนะฮะหมายถึงว่าเราต้องการจะหา junior ใช่ไหมครับน้องป๊อป
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับแต่เราใช้วิธีการกรองจากตัวฐานรายได้
อ่าใช่ครับโอเคอ่าอย่างเงี้ยคืออันนี้จับจากบรรทัดบนคือเงินเดือนล่าสุดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
คือถ้าเรากรอง สองหมื่นห้าพัน แปลว่าอาจจะรับอยู่ปัจจุบัน สองหมื่นห้าพัน แต่คาดหวังมากกว่านั้นก็ได้นะ
ครับ
ได้ครับ
แต่แต่อันนี้จะจับจากบรรทัดบนนะครับ Customer Service Air Freight โอเคนะครับ
ครับ เป็นตำแหน่งก็ คือ ครับ Cargo Refer เอ่อ Reservation Officer ครับ
Cargo Management อ่า หรือคนนี้ชื่อตรงเลย Cargo Reservation นะครับ
ครับ
อยู่สายการบิน
Officer ครับ
Cargo Reservation Officer Booking โอเค Send Cargo for Agent แบบนี้ตรงเลยใช่ไหมฮะ
Cargo for Agent ครับ
ตรงครับ
อ่าหรือคนต่อมาอย่างเงี้ยครับ
อืม
Air Freight Reservation ดูเรื่อง Air Cargo โอเค ดูเรื่อง Booking อ่าผมว่าเจอแบบนี้ก็น่าจะ
ครับ ตรง
โอเคเลยครับ
นะฮะคุณวัควัฒน์
และที่สำคัญคือถ้าเกิดสังเกตนะเข้าสู่ระบบครั้งล่าสุดนี้ก็อยู่ในประมาณเดือนสองเดือนนี้เอง
ใช่ครับ
อืมครับ
ครับที่ปีหกสี่ด้วย
นะครับ ซึ่งไอ้ระบบเนี่ยจริงๆก็ไปกรองเพิ่มได้ แต่อันนี้ผมย้ำเตือนอีกทีหนึ่งคือระบบจะเอาคนที่ตรงที่สุดขึ้นมาก่อนนะครับ คือไม่ใช่ว่าจะเอาคนที่อัปเดตขึ้นมาก่อนนะ
ครับ
คือตรงสุดขึ้นมาก่อน แล้วก็ถ้าตรงเท่ากันอัปเดตกว่าจะขึ้นมาก่อนครับเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับคนที่ตรงสเปคก่อนนะครับเรื่องอัปเดตไม่อัปเดตบางทีมันโทรชักชวนกันได้นะครับ
ครับ อืม ครับครับ ใช่
อย่างที่เราจะแชร์ไปทุกสัปดาห์
อืม
เพราะว่าบางคนแบบเอ้ยอาจจะอัปเดตสามเดือนที่แล้วแต่เฮ้ยโทรไปเขายังรับอยู่ อันนั้นเป็นเรื่องที่อาจจะต้องไป contact ดูอีกทีนึง แต่ตำแหน่งเนี้ยผมว่าชื่อตำแหน่ง keyword searching จะประมาณนี้คุณมัควัตดูแล้วตรงหรือยัง
ตรง
happy หรือยัง
ครับ
อ่า happy เลยครับ
ผลลัพธ์ประมาณ งั้นผมฝากไปลอง search ดูครับ ตำแหน่งนี้ก็ตรงตัวนะครับ
ครับ
ข้อควรระวังคงแค่ว่าระวังใส่ booking หรืออะไรที่มันแบบอาจจะเป็น booking ว่างอะไรอย่างเงี้ย
ตรง ครับอาจจะเรื่องของ
ได้ครับ
cargo อย่างเดียว
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้คุณมัคควัฒน์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ